รู้จักกันน่าจะผ่านเฟซบุ๊กประมาณปี หกสอง ค่ะ รู้จักผ่านเฟซบุ๊กค่ะ แล้วก็คุยกันผ่าน ไลน์ ค่ะ คือมันก็เริ่มต้นแบบนั้น แล้วก็เราก็คบหากันแบบชู้สาวปกติ
ใครจีบใครก่อน
หนูค่ะ หนูจีบก่อน
โอ้
ว่าท่านเป็นคนไม่มีตังค์หรอกค่ะ
ครับ เอ่อ
ที่หนูจะไปอยากได้เงินท่านอะไร ไม่ ไม่จริงค่ะ หนูทราบอยู่ตั้งแต่แรกว่า วัดท่านไม่มีตังค์และท่านเองก็ไม่มีตังค์
อุ้ยตาย ว่าว่าท่านไม่มีตังค์เหรอ อุ้ยตายอาจารย์อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งซึม
ใช่ค่ะพี่ เดี๋ยวต่อไปหนู หนูช่วยเหลือก็ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูให้ท่านเดือนละ หนึ่งแสน บาท
ฮะ เดี๋ยวก่อนนะก๊อก๊อฟให้เงินพระเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ แล้ววันนั้นหนูก็ยื่นเงินสดให้ท่านเลยค่ะ
ให้ให้ในฐานะอะไรในฐานะ
วัน ฐานะแฟนน่ะค่ะ ถ้าพูดตรง ๆ ไหน ๆ ท่านก็ ก็สึกไปแล้วอะนะคะ
เลือดพี่มันฉีดเลยลูกตอนนี้
จากประเด็นของสีกากอล์ฟที่เขย่าวงการสงฆ์อย่างหนัก และตอนนี้พระชั้นผู้ใหญ่ที่ไปมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับสีกากอล์ฟก็ทยอยสึกกันไปหลายรูปแล้ว และประเด็นนี้นะคะยังถือเป็นประเด็นร้อนที่สังคมให้ความสนใจค่ะ จนทำให้ในรายการโหนกระแสเองก็ยังคงตามต่อกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น ซึ่งในวันนี้มีการโฟนอินหาสีกากอล์ฟที่ได้ยอมรับนะคะว่าคบหากับเจ้าคุณประดิษฐ์ในฐานะแฟนค่ะ แถมยังให้เงินใช้อีกเดือนละแสน ทำเอาอาจารย์จตุรงค์ได้ยินแล้วถึงกับต้องปาดน้ำตาค่ะ โดยรายการโหนกระแสวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะ ดำเนินรายการโดยหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยค่ะ ที่ยังตามต่อกับกรณีสีกากอล์ฟนารีพิฆาตสงฆ์ที่ล่าสุดนะคะ พระ สิบแปด วัดสึกแล้ว เจ็ด รูป โดยในรายการวันนี้ร่วมพูดคุยกับอาจารย์จตุรงค์จงอาสา นักวิชาการอิสระด้านพระพุทธศาสนา มหาหมี ดอกเตอร์ประยุทธ์ ประเทศเสนารองประธานมูลนิธิทนายกองทัพธรรมรองศาสตราจารย์พันตำรวจโทดอกเตอร์กฤษณพงษ์ภูตระกูล รองอธิการบดีและประธานกรรมการคณะอาชญาวิทยามหาวิทยาลัยรังสิต ซึ่งไฮไลท์ในรายการวันนี้นะคะ คือการที่ได้ต่อสายพูดคุยกับสีกากอล์ฟนั่นเองค่ะ โดยเริ่มมาพี่หนุ่มกรรชัยก็ถามอาจารย์จตุรงค์ก่อนเลยค่ะว่าวันนี้เริ่มแตกลายมองว่าน่าตกใจไหม อาจารย์จตุรงค์ก็บอกว่าผมเลยจุดหดหู่ใจมาพักใหญ่แล้ว ตั้งแต่เจ้าคุณแย้มจนถึงเจ้าคุณอาจก็เจ็บพอสมควร เมื่อวานก็โดนล้อหนักเลยนะพี่หนุ่มก็เลยถามต่อค่ะถึงเรื่องที่น้ำตาคลออาจารย์จตุรงค์ก็แจ้งนะคะว่า มีเสียงเครือจริงแต่ไม่ได้น้ำตาคลอ ที่ไปออกรายการเปิดปากกับภาคภูมิก็ไม่ได้ร้องไห้แค่ถอดแว่นฝุ่นเข้าตาจริงๆ แต่กลายเป็นมีมบนโลกออนไลน์แต่ยอมรับว่าหดหู่จริง เราในฐานะเป็นโยมถึงถวายพระเป็นพันรูปในสนามสอบบาลี แต่คนเคยเห็นกันเราเจอพระผู้ใหญ่ ทั้งมาเป็นกรรมการตรวจข้อสอบหรือแม้แต่อ่านผลสอบ ก็รู้สึกเสียใจจริงๆ หลวงพ่อแย้มก็เจอที่สนามแบบนี้ เจ้าคุณอาจอาจไม่ค่อยได้เจอเพราะท่านเป็นธรรมยุตมาบ้างไม่มาบ้าง ส่วนเจ้าคุณนิกรยังไงก็เจอเพราะแกเป็นเลขานุการแม่กองบาลี ยังไงก็ต้องมา พี่หนุ่มบอกว่าเขาเปิดชื่อแล้วนะน้องท่านแย้ม อาจารย์จตุรงค์บอกว่าพูดตรงๆก็อยากให้เจ้าคุณเทพปวรเมธี ถ้าไม่ผิดก็ออกมาสู้ ไม่งั้นตระกูลท่านจะไม่เหลือใครในพระพุทธศาสนาอีกแล้ว อีกอย่างท่านเป็นรองอธิการบดีมหาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยด้วย ก็อยากให้ท่านออกมาสู้ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าพระเริ่มตั้งหลักกันได้ อย่างเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรก็เห็นแล้วว่าพี่บุญเชิดได้เตือนในฐานะเพื่อนที่เรียนมาด้วยกันว่าอย่าทิ้งตำแหน่งพระสังฆาธิการ หน้าที่รับผิดชอบต้องมีให้กลับมาแกก็ยอมกลับมานะ กลับมาก็สู้ไม่ได้ทำอะไรผิดจะกลัวอะไรจากนั้นนะคะในรายการก็ได้มีการวิเคราะห์ในประเด็นต่างๆค่ะถึงเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นก่อนที่พี่หนุ่มกรรชัยจะมีการสรุปให้ฟังค่ะว่าพระเจ็ดรูปที่สึกไปแล้วมีหนึ่งพระเทพวชิรปาโมกข์เจ้าคุณอาจอดีตเจ้าอาวาสวัดตรีทศเทพ สอง พระปลัดสุรพลพระลูกวัดกรุงกลางจังหวัดพิษณุโลก สาม พระเทพวชิรธีราภรณ์หรือเจ้าคุณประดิษฐ์เจ้าอาวาสวัดพระพุทธฉาย สี่ พระเทพวชิรธีรคุณผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดปากน้ำ ห้า พระมหาบุญเลิศช่วยธานีพระลูกวัดวัดใหม่ยายแป้น หก พระครูสิริวิริยธาดาผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดโสธร รายที่เจ็ดล่าสุดคือวัดที่กัลยาณมิตรคือพระปริยัติธาดาเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดกัลยาณมิตร ล่าสุดทางทีมข่าวไปตามวัดกัลยาณมิตรก่อนหน้านี้ไม่มีข่าวออกมาว่าผู้ช่วยเจ้าอาวาสจะสึกหรือไม่สึก และทางฝั่งของเจ้าอาวาสเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับสีกากอล์ฟแต่ประเด็นคือนักข่าวไปสอบถามพระปริยัติธาดาแต่ไม่เจอก็เลยไปถามท่านที่เป็นผู้ควบคุมองค์กรนักข่าวก็ทำตามหน้าที่ปรากฏสิ่งที่เจอคือท่านปัดไมค์บอกว่าฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่องซึ่งประเด็นนี้อาจารย์จตุรงค์ก็บอกว่าจริงๆหลวงพ่อประกอบเคยสอนพวกเราไม่ใช่หรอว่าต้องให้รักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีต่อหน้าญาติโยมถ้ามีสื่อมาก็ต้องวางตัวดีๆการที่หลวงพ่อปัดไมค์ญาติโยมพูดแบบนี้ไม่ดีต่อหลวงพ่อเลยนะไม่ได้ทำให้หลวงพ่อดูดีขึ้นนะทำแบบเจ้าคุณหรรษาเมื่อวานนี้ดีกว่าท่านแถลงข่าวดีๆจริงๆหลวงพ่อพูดดีๆก็ได้นะแต่เลือกใช้วิธีแบบนี้ทำแบบนี้เพื่ออะไรสถานการณ์ก็ยิ่งแย่ลงอยู่แล้วหลวงพ่อเป็นกรรมการมหาเถรสมาคมด้วยเขาจะมองมหาเถรสมาคมยังไงกราบขออภัยอย่าว่าโยมสอนเลยนะครับแต่นำเรียนว่าการกระทำของท่านไม่น่ารักเลย ถ้าเจ้าคุณปริยัติทำลงไปก็ควรชี้แจงตรงๆว่าอาตมาไม่เกี่ยว เจ้าคุณปริยัติเอาเงินไปเองอะไรก็แล้วแต่ แต่ไม่ใช่ปัดใหม่แล้วบอกว่าพูดภาษาไทยไม่รู้เรื่อง ถามว่าถ้าสื่อขุดเรื่องเก่าๆที่วัดท่านไล่รื้อประชาชนรอบวัดขึ้นมา ท่านจะทำยังไง หรือรื้อประเด็นว่าท่านเคยถูกศาลตัดสินจำคุกแต่ให้รอลงอาญา ท่านจะเอาหน้าไปไว้ไหนครับ หรือถ้าสื่อไปถามพี่นัทแฟนพันธ์แท้ว่าค่ารื้อถอนยังไม่ได้เงินเลย ท่านจะว่ายังไง ยังไงฝากท่านอย่าทำตัวแบบนี้เลย แบบนี้สื่อขุดคุยเปล่าๆ ฝากท่านนะเป็นห่วงจริงๆ ไม่เข้าใจจะทำแบบนี้ทำไม ผมพูดเตือนหลวงพ่อได้แค่นี้แหละ ต่อมาในรายการได้พูดประเด็นวัดพระพุทธฉายนะคะ ที่พี่หนุ่มได้ถามที่มาที่ไปจากอาจารย์จตุรงค์ซึ่งอาจารย์ก็ตอบกลับว่าหลวงพ่อประดิษฐ์แกก็ยังยืนยันว่าแกถูกหลอก แกถูกคุกคาม แกถูกทำร้ายร่างกาย ที่วัดใหญ่ชัยมงคล มีผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งชาวบ้านเชื่อว่าเป็นสีกากอล์ฟบุกไปกลางพิธีไปตบหน้าท่าน มึงจะหนีกูหรอเท็จจริงผมไม่รู้จริงๆอาจเป็นสีกาคนอื่นหรือสีกากอล์ฟก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับสีกากอล์ฟซึ่งหลวงพ่อบอกว่าแชทอาตมาไม่เกี่ยวอาตมาไม่เคยทำแชทไม่เคยมีรูปรูปทั้งหมดถูกสร้างขึ้นมาด้วย เอ ไอ อาตมาไม่เกี่ยวอาตมาจะดำเนินคดีพี่หนุ่มก็เลยถามว่ากลายเป็นว่าฝั่งสีกาวางทุกอย่างเอาไว้หมดเลยหรออาจารย์จตุรงค์ก็บอกว่าไม่รู้สิครับยามรักกันทุกอย่างก็หวานหอมวันหนึ่งหมดรักกันลาสิกขาหมดเยื่อใยกันแล้วต่างฝ่ายก็ต่างซัดกันไปมาผมอยากเชิญท่านเจ้าคุณประดิษฐ์มาให้สัมภาษณ์นะรวมทั้งสีกากอล์ฟก็อยากให้มาชี้แจงจากนั้นค่ะพี่หนุ่มก็พูดถึงคลิปแทงสนุกที่ทราบกันแล้วนะคะว่าเป็นคลิปที่ไปเที่ยวกันที่พัทยาเป็นพูลวิลล่าเด็กผู้ชายที่เล่นสนุกด้วยก็คือลูกของสีกากอล์ฟไปไล่เช็คมาหมดแล้วแล้วนี่เป็น เอ ไอ หรือเปล่าเขาก็ยืนยันว่านี่คือพูลวิลล่าที่พัทยา เรื่องนี้มหาหมีบอกค่ะว่าที่จริงผมก็เคารพนับถือท่านเจ้าคุณประดิษฐ์ท่านเป็นพระที่น่าเคารพถ้าท่านเชื่อว่าถูกทำเป็นรูป เอ ไอ ถูกสร้างพยานหลักฐานเท็จขึ้นมาท่านก็ให้ข่าวกับสื่อมวลชนได้นะเพราะประเด็นที่เกิดขึ้นแม้สึกไปแล้วก็ไม่จบสอบสวนกลางต้องเชื่อมโยงการเงินจนสุดทางแน่นอนเนื่องจากเงินเข้าออกแล้วไปเกี่ยวพันกับเงินสีกาในฐานะที่ท่านเป็นคนสั่งจ่ายเงินจะต้องมีคดีตรงนั้นอีกถ้าท่านเชื่อว่ามีการทำแบบนั้นจริงท่านต้องร้องทุกข์กล่าวโทษไปที่สอบสวนกลางและพี่หนุ่มนะคะก็ถามอาจารย์กฤษณพงศ์ค่ะว่าดูทรงแล้วเนี่ยเป็น เอ ไอ ไหมอาจารย์ก็บอกว่ามองได้สองมุมอาจเป็นเหมือนที่ท่านกล่าวอ้างว่าสร้างขึ้นมาแต่จากการประเมินคร่าวๆไม่น่าใช่ เอ ไอ ตรงนี้ปกติพิสูจน์ได้ถ้ามีการชี้แจงก็จะทำให้สังคมคลายข้อสงสัยแต่คิดว่าน่าจะมีข้อมูลอย่างอื่นเชื่อมโยงมากกว่านี้ ขณะที่พี่หนุ่มค่ะบอกว่าน่าจะเป็นเดือนธันวาคมที่ผ่านมาจากข้อมูลบางข้อมูลพยานบางท่านชี้ว่าหลวงพ่อเนี่ยไปอยู่บ้านสีกากอล์ฟห้าเดือนนอกจากนี้ทางคุณพุทธะเนี่ยก็ได้ถามป้าคนหนึ่งชื่อป้าคองซึ่งพอป้าพูดขึ้นมาทำให้สีกากอล์ฟมองว่าไม่เป็นธรรมกับเขาซึ่งทางป้าเนี่ยบอกว่าพระโดนวางงานทางรายการก็เลยต่อสายหาสีกากอล์ฟซึ่งพี่หนุ่มบอกว่าได้ขออนุญาตเธอแค่มุมนี้มุมเดียวคือมุมของพระประดิษฐ์มุมอื่นอาจไม่ได้สอบถาม กอล์ฟอยากชี้แจงประเด็นนี้ประเด็นเดียวใช่ไหม สีกากอล์ฟก็บอกว่าใช่ค่ะ พี่หนุ่มถามว่ารู้จักพระประดิษฐ์ได้ไง สีกากอล์ฟบอกว่ารู้จักผ่าน Facebook น่าจะประมาณปี หกสอง ค่ะ แล้วก็คุยกันผ่านไลน์ค่ะ ตอนนั้นไม่ได้ทำบุญเหมือนทัก Facebook คุยกันปกติทั่วไป แล้วมีโอกาสได้ไปเที่ยววัดท่านค่ะ ก่อนที่พี่หนุ่มจะถามว่าความสัมพันธ์เริ่มต้นยังไง เพราะดูจากข่าวเหมือนเราไปจัดฉากให้เขาเป็นเหยื่อ สีกากอล์ฟบอกจริงๆ ไม่ได้เป็นอย่างที่คนอื่นพูดหรอกค่ะ มันก็เริ่มต้นแบบนั้น เราคบหากันแบบชู้สาวปกติ แต่มีบางช่วงที่ท่านหายไปบ้าง ระหว่างปี หกสอง หายไปบ้าง สี่ถึงห้า เดือน ล่าสุดก็ เก้า เมษายน หกเจ็ด หนูไปหาท่านที่วัดไปขอพบท่าน เพราะท่านหายไป สี่ห้า เดือน วันนั้นก็เจอกันช่วงค่ำ แล้วก็ยังเจอกับกรรมการวัดคนหนึ่งที่ท่านไม่ให้เข้าพบ หนูก็นั่งรออยู่ สักพักหลวงพ่อเดินออกมาบอกว่าไปขับรถเล่นกัน วันนั้นมีน้องชายแล้วก็ลูกสาวไปด้วย ไม่ได้ไปคนเดียว ก็เหมือนปรับความเข้าใจกัน หนูขอแก้ข่าวนิดนึงที่ว่าหนูอยากได้เงินท่านไม่จริง หนูทราบตั้งแต่แรกว่าวัดท่านไม่มีเงิน แล้วพอสีกากอล์ฟเล่าถึงตรงนี้พี่หนุ่มถึงขั้นร้องเลยว่าอุ๊ยตาย วัดท่านไม่มีตังค์หรอ ก่อนจะหันไปบอกอาจารย์จตุรงค์ที่นั่งซึมอยู่นะคะว่าอาจารย์อย่าเพิ่งซึม อุ๊ยตายวัดท่านไม่มีตังค์เนี่ย สีกากอล์ฟก็เล่าต่อค่ะว่าใช่ค่ะ ท่านเองก็ไม่มีเงิน เพราะท่านก็เล่าให้ฟังว่าท่านเองไม่มีเงิน หนูก็โอเค ไม่เป็นไร หนูไม่ได้อยากได้เงินท่านหรืออะไร ตามข่าวไม่เป็นความจริง นั่งอยู่ในรถ สิบถึงยี่สิบ นาที หนูบอกว่างั้นเดี๋ยวต่อไปหนูช่วยเหลือท่านก็ได้ค่ะ หนูจะให้ท่านเดือนละ หนึ่งแสน บาท พี่หนุ่มถึงขั้นบอกว่าฮะ ก๊อฟให้เงินพระเนี่ยนะ ทำไมถึงต้องให้ สีกากอล์ฟบอกว่าถ้าพูดตรงๆ เราก็รักเคารพท่าน หนูรู้มาตลอดว่าท่านเองเป็นพระที่ไม่มีเงินหรอกค่ะ วันนั้นหนูก็ยื่นเงินสดให้ท่านเลยค่ะ พี่หนุ่มเลยจี้ถามว่าให้เงินในฐานะอะไร สีกากอล์ฟบอกให้ในฐานะแฟนค่ะ ถ้าพูดตรงๆไหนๆท่านก็สึกไปแล้ว ทำเอาพี่หนุ่มเนี่ยอึ้งเลยค่ะ ถึงกับถอดแว่นก่อนจะพูดขึ้นมาว่าเลือดพี่ฉีดเลยหนูเอ้ย ก่อนจะย้ำอีกนะคะว่าให้ในฐานะแฟนนะ แล้วตอนนั้นให้เดือนละแสนคบมานานแล้วใช่ไหม สีกากอล์ฟบอกว่าก่อนหน้านั้นไม่ได้ให้อะไรนะคะ แต่หลังจากหายกันไปหลายๆช่วงวันที่ เก้า เมษายน หกเจ็ด คืนนั้นที่ไปหาท่านปรับความเข้าใจกันแล้วก็ไปหาท่านก็เลยบอกว่าต่อไปหนูจะให้ท่านเดือนละ หนึ่งแสน บาท คืนนั้นหนูก็เอาเงินสดให้ท่าน หนึ่งแสน บาท จากนั้นก็แยกย้ายกลับ หนูก็กลับบ้าน จากนั้นเราก็คุยกันเรื่อยมา คบกันเรื่อยมา หนูก็มีการให้เงินท่านอยู่ประมาณ สองถึงสาม เดือน เดือนละแสนบาท จากนั้นหนูไม่ได้ให้เพราะว่าบางช่วงหนูมีปัญหาเรื่องเงิน หนูก็ไม่ได้ให้ แต่เราก็คบกันจริงๆค่ะ พี่หนุ่มถามว่าให้เดือนละแสนเป็นเงินสดหรือโอนเข้าบัญชี สีกาก็บอกว่าบางทีก็เงินสดบางทีก็โอน โอนเข้าบัญชีท่านค่ะ ท่านเคยโอนกลับคืนมาไหม สีกาก็บอกว่ากรณี สาม ล้านกว่าบาทจริงๆเหมือนเราอยู่ด้วยกัน หนูก็โอนเงินฝากบัญชีท่านไว้ และเวลาหนูจะใช้ก็ให้ท่านโอนกลับคืนมา ไม่มีสัญญากันค่ะ เหมือนเราอยู่ด้วยกัน แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะโอนเงินเข้าไปนะ หนูจะใช้ ห้าหมื่น ก็ให้โอนเงินคืนมาให้หน่อยประมาณนี้ค่ะ และพี่หนุ่มถามว่าพระต้องใช้เงินก๊อฟรู้ไหมว่าท่านเอาไปใช้ทำอะไร สีกากอล์ฟบอกว่าท่านเคยบอกว่าท่านเป็นหนี้ตอนจัดงานพระราชทานเพลิงศพพระอุปัชฌาย์ของท่าน ท่านเคยเล่าให้ฟังว่ามีหนี้อยู่ล้านกว่าบาท หรือประมาณนี้นี่แหละค่ะ หนูก็เลยรู้สึกว่าไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวหนูช่วยเดือนละหนึ่งแสนก็ได้ค่ะ แต่หนูช่วยท่านได้แค่ สองถึงสาม เดือนประมาณนี้ค่ะ พี่หนุ่มถามว่าหนูเอาเงินมาจากไหนให้ท่านเดือนละแสนเราทำอะไร สีกากอล์ฟบอกว่าหนูเคยเล่นการพนันบางทีก็มีเงินเข้ามาบ้างเป็นเรื่องปกติ มันเหมือนเงินหมุนค่ะ หนูเลยให้ท่านบ้าง แล้วปีที่แล้วอาร์ตทอยมันฮิตมากหนูซื้อมาขายไปก็ได้กำไรบ้างค่ะ พี่หนุ่มถามว่าการที่เราสัมภาษณ์ก๊อฟพาดพิงอดีตพระประดิษฐ์ ตัวก๊อฟเองบอกว่าได้รับการพาดพิงมาก่อน มีลูกศิษย์พระประดิษฐ์บอกว่าก๊อฟจัดฉากหลอกท่าน กรรมการวัดพูดถึงก๊อฟอีกมุม ก๊อฟก็เลยอยากชี้แจงตรงนี้แล้วคบหากันแบบแฟนคือแบบไหน สีกากอล์ฟบอกว่าก็ไปมาหาสู่ท่านมาบ้านบ้าง มาฉันเพลปกติ แต่ตอนนั้นท่านไม่ได้มาอยู่ที่บ้านหนูมาค้างอะไรนะคะ ท่านมาค้างยาวๆก็ช่วงสิงหาคมถึง สิบสี่ ธันวาคมค่ะ แต่ถ้ามีงานสำคัญสำคัญที่ท่านต้องไปท่านก็จะไปค่ะ พี่หนุ่มถามว่ารูปโต๊ะสนุกเป็นพูลวิลล่าข้อเท็จจริงเป็นยังไง สีกากอล์ฟบอกว่าเป็นพูลวิลล่าจริงๆค่ะ วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม หกเจ็ด หนูพาลูกๆไปเที่ยวพูลวิลล่าพัทยาท่านก็ไปด้วยกันค่ะ และภาพนวดเท้าทำไมถึงนวดให้ สีกากอล์ฟบอกว่าวันนั้นหนูปวดข้อเท้าท่านก็เลยนวดให้ ที่ซบเนี่ยไม่ใช่ท่านใช่ไหม สีกากอล์ฟบอกใช่ท่านค่ะ และที่พี่คองบอกว่าไม่ใช่ล่ะ สีกากอล์ฟบอกว่ารูปนั้นเป็นรูปท่านจริงๆค่ะ มันเป็นเรื่องของการทะเลาะกันค่ะ เรื่องบุคคลที่สามอีกคนนึงค่ะ แล้วหนูก็ถามว่าตกลงจะเอายังไงกับเรื่องนี้ ท่านก็บอกว่าขอโอกาสอีกสักครั้งหนึ่ง ท่านก็เลยซบมาที่มือหนูเลยถ่ายเอาไว้ พี่หนุ่มถึงกับขยี้ถามเลยว่าท่านขอโอกาสเพราะว่ามีบุคคลที่สาม หมายความว่าท่านไปมีผู้หญิงคนอื่นอีกอย่างนี้หรอ สีกากอล์ฟก็บอกว่าอะไรประมาณนั้นค่ะ ทำเอาพี่หนุ่มเนี่ยหันไปจับมือกับอาจารย์จตุรงค์แล้วก็ซบเลยนะคะ ก่อนจะเรียกอาจารย์เสียงหลง ฝั่งอาจารย์ที่นั่งซึมๆอยู่เนี่ยก็พูดเสียงเบาๆเลยว่าฉันจะไม่มารายการเธออีกแล้ว จากนั้นสีกากอล์ฟเล่าต่อนะคะว่าแล้วกรณีที่ว่าหนูไปตบหน้าท่านที่วัดที่อยุธยาหนูขอชี้แจงว่าวันนั้นหนูไปรอท่านเพราะคิดว่างานนี้ท่านต้องมา เพราะหลังจาก สิบสี่ ธันวาคมที่ท่านหายไปหนูติดต่อท่านไม่ได้เลย หนูก็เลยไปดักรอคิดว่าท่านจะมางานนี้แล้วท่านก็มาจริงๆค่ะ อาคารนั้นเป็นสองชั้นเขาประชุมกันอยู่ชั้นสองหนูขึ้นไปแต่หนูให้พี่อีกคนนึงเดินเข้าไปตามท่านค่ะ หนูไม่ได้เดินเข้าไปเองนะคะ หนูให้พี่อีกคนเดินไปตามท่านข้างใน ท่านก็เดินออกมา แต่ว่ามีลูกน้องท่านคนนึงเป็นคนงานวัด ก็กันตัวพวกหนูออกมาไม่ให้ใกล้ท่าน มีการผลักหนู ท่านก็รีบเดินลงเหมือนเดินหนี หนูก็เลยตะโกนไปว่าจะทำกับหนูแบบนี้ไม่ได้นะ แต่ว่ามีพระได้ยินหลายรูปค่ะ พี่หนุ่มถามว่ามีตบไหม สีกากอล์ฟก็บอกว่าไม่ได้ตบนะคะ มีแต่หนูเนี่ยดึงเสื้อพี่ผู้ชายเสื้อฟ้าที่เป็นคนงานของเขา เพราะว่าเขาเนี่ยก็จะกันหนูหนี แต่หนูไม่ได้ต้องการอะไรค่ะวันนั้น หนูต้องการแค่จะคุย วันนั้นก็คือเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ พี่หนุ่มก็ถามย้ำว่าตุลาคมเที่ยววิลล่าด้วยกัน สิงหาคมถึงธันวาคมยังอยู่บ้านเดียวกัน พอกุมภาพันธ์คุณมีปัญหากันหรอ สีกากอล์ฟก็บอกว่าหนูไม่รู้ว่าจะเรียกว่ามีปัญหาไหม เพราะว่าเขาเนี่ยเดินลงจากบ้านวันที่ สิบสี่ ธันวาคม เขาบอกว่าเขาจะไปหาหมอก่อนนะ ช่วงเช้า ช่วงบ่ายจะไปบ้านที่ชลบุรี ฉลองปริญญาอะไรสักอย่าง จริงๆ สิบห้า ธันวาคมเขาก็จะกลับมาปกติ แต่ว่าเขาไม่กลับมา แล้วหนูติดต่อเขาไม่ได้อีกเลยค่ะ นับตั้งแต่คืนวันนั้น แล้วเหตุการณ์ที่ท่านซบนวดเท้าตอนนั้นอยู่ที่ไหนกัน สีกากอล์ฟบอกว่าอยู่ที่บ้านค่ะ พี่หนุ่มบอกว่าเอาตรงๆนะ ท่านเองก็เป็นพระทำไมกล้าไปคุยหรือว่าไปคบกับท่าน เป็นแผนการของก๊อฟอย่างที่ท่านบอกหรือเปล่า รู้ว่าท่านเป็นพระอยู่แล้ว ก๊อฟก็ไปวางงานท่าน ก๊อฟต้องชี้แจงตรงนี้ สีกากอล์ฟก็เลยชี้แจงว่าหนูคิดว่าหนูไม่สามารถบังคับใครได้หรอกค่ะพี่หนุ่ม การที่อยู่ด้วยกัน สี่ถึงห้า เดือน หนูไม่มีความสามารถพอที่จะบังคับใครให้อยู่กับหนูได้นานขนาดนั้นนะคะ พี่หนุ่มถามว่าใครเริ่มก่อนใครจีบใครก่อน สีกากอล์ฟบอกว่าถ้าปีหกสองหนูจีบก่อนค่ะ เพราะอะไรทำไมถึงทำแบบนี้นี่เป็นพระนะ สีกากอล์ฟบอกหนูรู้ค่ะ ไม่กลัวบาปหรอ หนูไม่รู้จะพูดยังไงค่ะ สุดท้ายมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริงๆ สีกากอล์ฟก็บอกว่าจริงค่ะ พี่หนุ่มก็เลยพูดว่าผิดก็ว่าผิดถูกก็ว่าถูก จะเอายังไงกับเรื่องนี้ต่อไป สีกากอล์ฟบอกก็ไม่รู้เหมือนกัน และที่เขาบอกว่าหนูเริ่มก่อนทำให้พระตกเป็นเหยื่อจะชี้แจงยังไง สีกากอล์ฟบอกว่าเรื่องอื่นหนูขอไม่ชี้แจงนะคะ แต่หนูรู้ว่าเรื่องจริงมันเป็นประมาณไหนค่ะ แล้วธงของคุณที่คุยกับเราวันนี้คุณต้องการแก้เรื่องไหน สีกากอล์ฟบอกว่าอย่างเรื่องกรณีหลวงลุงนี่แหละค่ะ อยากชี้แจงในมุมหนูว่าเรื่องราวประมาณนี้ ส่วนท่านจะคิดว่าหนูเป็นอย่างไรก็ให้ท่านชี้แจงได้ค่ะ คือคุณไม่อยากให้เขาโยนความผิดในสิ่งที่คุณไม่ได้ทำมาหาคุณถูกต้องไหม สีกากอล์ฟก็บอกว่าใช่ค่ะ ขอชี้แจงอีกรูปหนึ่ง รูปที่นอนบนเตียงค่ะ รูปนั้นก็เป็นท่านค่ะ ไม่ใช่คนอื่น ที่ทุกคนสงสัยว่าเป็นชูจิตหรือเปล่าใดๆ และจังหวะนี้ค่ะ พี่หนุ่มก็ได้บอกทีมงานให้เอากระดาษให้กับอาจารย์จตุรงค์หน่อย เพราะว่าน้ำตาไหลแล้ว ซึ่งอาจารย์จตุรงค์ก็บอกว่าไม่เป็นไรโอเค แล้วสีกากอล์ฟก็พูดต่อว่าหลวงพี่ชูจิตไม่เคยมาที่บ้านหนูค่ะ ท่านไม่เคยรู้ว่าบ้านหนูอยู่ที่ไหนค่ะ อาจารย์จตุรงค์ก็เลยถามว่าแล้วเจ้าคุณเทพปวรเมธีของผมล่ะครับ สีกากอล์ฟก็บอกว่าไม่เคยมาเหมือนกันค่ะพี่ อาจารย์จตุรงค์บอกว่าเจ้าคุณนิกรล่ะครับ ที่เห็นมีรูปคนใส่แว่น มีตู้หนังสือสำนักงานรูปนั้นรูปจริงไหมครับ สีกากอล์ฟก็บอกว่าเรื่องอื่นหนูขอไม่ตอบนะคะ หนูขอชี้แจงเรื่องหลวงพ่อประดิษฐ์เรื่องเดียว พี่หนุ่มก็เลยพูดว่าเพราะญาติโยมกับฝั่งลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อประดิษฐ์เนี่ยไปกล่าวร้ายเธอ เธอก็เลยอยากพูดในมุมของเธอ ที่เหลือก็ไปเคลียร์กับตำรวจ สีกากอล์ฟก็บอกว่าใช่ค่ะ แล้วอาจารย์จตุรงค์ก็บอกว่าแต่ขอบคุณเขานะที่ช่วยบอกว่าไม่ใช่วัดชูจิต ขอบคุณจริงๆ ซึ่งก็ตอบไปเสียงสั่นเครือไปค่ะ และพี่หนุ่มก็ถามสีกากอล์ฟต่อนะคะว่าทำไมต้องเก็บภาพพวกท่านไว้ สีกากอล์ฟบอกว่าเหมือนตอนนั้นโทรศัพท์ส่วนตัวของเราเราไม่ได้คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นค่ะ เราแค่ถ่ายไว้ตามประสาเหมือนฟีลอยากถ่ายเฉยๆ ไม่ได้แบล็กเมลอะไร เพราะหนูก็ไม่ได้เงินอะไรจากท่านค่ะ หนูรู้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าท่านไม่มีเงินค่ะ จังหวะนี้นะคะ อาจารย์จตุรงค์เนี่ยได้เช็ดน้ำตาเลยค่ะคุณผู้ชม พี่หนุ่มก็ถามต่อนะคะว่าคุณรู้ใช่ไหมประเด็นกระจายตัวเยอะมากคุณกังวลใจไหม สีกากอล์ฟบอกว่าหนูทราบค่ะหนูรู้ว่าหนูผิดเรื่องไหนหนูไม่ผิดก็อยากชี้แจงในมุมของหนูบ้างแค่นั้นค่ะและพี่หนุ่มก็ถามแซวว่าไม่ชอบคนมีกล้ามหรอตำรวจทหารไม่ชอบอย่างนั้นหรอ สีกากอล์ฟก็หัวเราะนะคะก่อนจะบอกว่าขออนุญาตไม่ตอบนะคะ และพี่หนุ่มก็จี้อีกว่าเป็นรสนิยมไหม สีกากอล์ฟก็ยังคงบอกว่าอันนี้หนูก็ไม่ตอบค่ะ จากนั้นมหามีนะคะถามว่านอกจากที่ปรากฏรายชื่อจะมีรูปอื่นมาเกี่ยวพันอีกไหม สีกากอล์ฟก็บอกว่าไม่น่ามีแล้วค่ะจากนั้นพี่หนุ่มก็ถามว่าอยากพูดอะไรกับคนที่ฟังอยู่คิดว่าคุณคงไม่ออกมาพูดแล้วเพราะกว่าผมจะคุยให้คุณมาสัมภาษณ์ได้ก็ยากมากคุณก็ยินดีที่จะชี้แจงในมุมนี้อยากพูดอะไรไหม สีกากอล์ฟบอกว่าเรื่องที่หนูผิดไปแล้วหนูก็กลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้ค่ะส่วนสังคมจะคิดยังไงก็น้อมรับค่ะ ก่อนพี่หนุ่มจะถามย้ำนะคะยืนยันว่าการถ่ายคลิปถ่ายภาพเก็บไว้เป็นเรื่องส่วนตัวใช่ไหม สีกากอล์ฟก็บอกว่าใช่ค่ะแล้วรู้สึกยังไงกับคำว่านารีพิฆาตพระ สีกากอล์ฟบอกว่าถ้าตามหลักฐานจริงๆ detail ต่างๆไม่ได้เป็นแบบนั้นหรอกค่ะแต่ก็ขอชี้แจงเท่านี้ค่ะ ก่อนที่ทางพี่หนุ่มจะพูดสรุปนะคะว่าตามที่รับปากไว้จะไม่ถามคำถามอื่นเธอต้องการที่จะตีกรอบเอาไว้แค่เรื่องราวของพระประดิษฐ์เพราะว่าลูกศิษย์ลูกหาไปกล่าวร้ายเธอเธอว่าอย่างนั้นนะก็อยากชี้แจงเรื่องนี้แต่ต้องดูต่อไปว่ามีพระรูปไหนออกมาพูดถ้าไม่ใช่ข้อเท็จจริงเธอก็อาจออกมาอีกถ้าใครออกมาพูดไม่ใช่ข้อเท็จจริงคุณก็จะออกมาแก้ต่างอีกใช่ไหม สีกากอล์ฟก็บอกว่าใช่ค่ะ หลังจากวางสายจากสีกากอล์ฟนะคะอาจารย์จตุรงค์ก็ได้พูดเลยค่ะว่าคนใน Facebook แซวผมว่าผมร้องไห้ผมไม่ได้ร้องไห้นะผมซ้อมร้องไห้เพราะว่าต้องไปเล่นหนังกับคุณท็อฟฟี่สามบาทห้าสิบเรื่องเขากะลามีซีนร้องไห้ครับ acting coach ผมสอนไว้แบบนี้ครับและพี่หนุ่มก็ยังบอกอีกนะคะว่าเขาไม่ยอมชี้แจงเรื่องอื่นขอตีกรอบแค่เรื่องนี้อาจารย์จตุรงค์ถึงขั้นบอกเลยว่าแค่นี้ก็พอแล้วถ้าแฉมากกว่านี้กูขี้แตกกลางรายการแน่หยุดเถอะแค่นี้กำลังดี เรียกว่าการชี้แจงของสีกากอล์ฟในครั้งนี้ทำเอาอาจารย์จตุรงค์ถึงกับต้องปาดน้ำตาเลยนะคะแล้วคุณผู้ชมล่ะคะคิดเห็นอย่างไรกับการชี้แจงของสีกากอล์ฟบ้างคอมเมนต์บอก TOP DARA กันเข้ามาได้เลยค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA กันด้วยนะคะอ่ะอ่ะอ่ะแต่ถ้าจะติดต่อโฆษณาต้องติดต่อเบอร์นี้เลยค่ะ กดยัง กดเลย